สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะฮะ ม่านไฟฟ้า Tesla Y นะครับ รุ่นใหม่ขอบบางกว่าเดิมนะครับ Sunshade สามจุดศูนย์ นะฮะ สวิตช์หน้าหลังนะครับ ปิดเปิดได้นะฮะตัวนี้มีไฟเล็กๆด้วยนะฮะ ให้กลางคืนมองเห็นนะครับ มาพร้อม Voice Control นะครับ ใช้งานภาษาอังกฤษได้เล็กน้อยนะฮะตัวนี้นะครับ สวิตช์หน้าหลังนะครับ กดได้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ปิดเปิดครึ่งหนึ่งได้หมดนะครับ ตัวนี้ ฟังก์ชันเสียงประมาณนี้นะฮะนะครับ Open the sunshade. Hi baby.
Hi.
Open the sunshade. Open the sunshade. Open the sunshade. Open the curtain. Open the skylight. Open. Open the sunshade. ประมาณนี้นะฮะ สำเนียงอังกฤษนะครับ ได้นิดนึงนะฮะตัวนี้
Opened.
Close the sunshade. Close the sunshade. Close the curtain. Close the skylight. Close half นะฮะประมาณนี้นะครับ เปิดปิดเพิ่มเสียงได้หมดนะครับตัวนี้
Completed.
Close the sunshade นะครับผม ถ้าอยู่ในรถก็จะดีกว่านี้นะฮะตัวนี้ เรื่องการรับเสียง voice command นะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อเราก็จะมีชุดคำสั่งง่ายๆให้นะครับ ตัวนี้นะครับ Open the sunshade ประมาณนี้ครับ ใช้อยู่ สองสามฟังก์ชันนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นรุ่นใหม่ สามจุดศูนย์ นะครับ ขอบบางนะฮะ ได้ทัศนวิสัยที่กว้างกว่าเดิมนะครับ ขอบเล็กกว่าเดิมประมาณสัก
Opened.
ขอบเล็กกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มอเตอร์เงียบกว่าเดิมนะครับ ขอบเล็กกว่าเดิม ประมาณ ห้า เซนนะครับ ตัวล่างนะครับ ด้านข้างประมาณ สอง เซนนะครับ โอเคนะครับผม จาก Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ Sunshade ม่านไฟฟ้า Tesla Y สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นเช่นเคยนะฮะ ไม่มีตัดต่อ ติดตั้งง่ายนะครับ สวัสดีครับ